ขอเจริญพรอาตมาภาพพระครูโสภณวีรานุวัตรผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ วันนี้อาตมาภาพนะครับมายังวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีนะครับเป็นแห่งที่2นะครับวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมินะครับได้ขยายมาเขาเรียกว่าเป็นวิทยาลัยสงฆ์แห่งที่2แห่งแรกก็ที่วัดป่าเลไลแต่เนื่องด้วย นักเรียนเราเยอะหลายสาขาจำเป็นต้องมาที่ด้านนอกแห่งนี้ก็คือที่ตำบล ท่าเสด็จหรือว่าเทศบาลท่าเสด็จเนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ห่างจากวัดป่าเลไลมากนะครับได้ดำเนินการสร้างอาคารแล้วเสร็จแล้วหนึ่งหลังนะครับแต่ที่ด้านหลังอาตมาภาพเนี่ยคือเป็นหลังวิทยาลัยสงฆ์เหมือนกันแต่ว่าใช้เงินก่อสร้างโดยโยมบริจาคญาติโยมบริจาคแล้วก็คณะสงฆ์เป็นส่วนใหญ่ในการบริจาคสิ้นก่อสร้างแล้วเนี่ยประมาณ30 ล้านเศษครับแต่ว่าเนื่องด้วยอาคารที่ใหญ่โตมโหฬารมากเนี่ยก็เลยยังไม่เสร็จนี้อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนสาธุชนนะครับใครมีจิตใจ ศรัทธาหรือว่าเลื่อมใสหรืออยากจะส่งเสริมการศึกษาของคณะสงฆ์และก็ลูกหลานของญาติโยมให้มีที่เรียนที่ดีนะครับก็สามารถที่จะรับเป็นเจ้าภาพหลังคาได้นะครับก็ทั้งอาคาร ก็ยังขาดปัจจัยเยอะครับแต่ว่า อาตมาภาพเองเนี่ยอยากให้มุงหลังคาให้เสร็จนะครับเพราะว่าถ้าเรามุงหลังคาไม่เสร็จเนี่ยปีนี้ในฤดูกาลฝนเนี่ยจะพอฝนตกปุ๊บแล้วเนี่ยน้ำมันลง แล้วก็เหล็กแปรต่างๆนะครับมันจะผุพังและตัวอาคารก็จะผุพังมากเลยเพราะนั้นเป็นการเร่งด่วนเลยที่จะต้องหาเจ้าภาพในการมุงหลังคาให้เสร็จ ถ้าเรามุงหลังคาเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะใช้งานของอาคารนี้ได้ทันที โดยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ด้วยก็คือว่าเวลาเรามาเรียนวิทยาลัยสงฆ์แห่งใหม่แห่งนี้มันยังคับแคบนะครับเราต้องใช้พื้นที่ด้านล่างของอาคารเก่าเพื่อปรับใช้เป็นโรงอาหารนะเพราะนักเรียนเรา500รูปคนเนี่ยมันไม่พอแน่เพราะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมุงหลังคาให้เสร็จภายในปีนี้ก็ขอเชิญนะครับสาธุชนผู้มีจิตใจที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการมุงหลังคานะครับก็คือเราก็จะต้องขอพรให้ญาติโยมนั้นมีความสุขความเจริญขอให้ทุกท่านจงมีใจชุ่มชื่นอยู่ในรสแห่งพระธรรมเถิด